อ่ะสำหรับแนวทางของ Star VIP กาชาดประตูชัยสันติภาพเนาะเมื่อวานเป็นยังไงบ้างก็จะมีสตาร์ VIP เมื่อวาน 76484 หลุดนะครับ กาชาด 80866 เข้าเด่น 6 นะครับ 6 6 ไม่ได้เจาะเบิ้ลให้นะครับ ปกติก็จะมีอยู่ ส่วนประตูชัย 14 เข้าเด่น 1 นะครับ 750 มี 13อ๋อ750 สันติภาพ 05 05 ก็ออกตัวเดียวกันกลับตัวแค่นั้นเองสันติภาพ 05 นะครับ ล่าง โอเค ตามนี้นะครับแนวทาง ทีนี้มาดูของวันนี้กัน วันนี้ Star VIP Star VIP รอบดึกก็จะเป็นของคืนนี้นะครับ ส่วนประตูชัยสันติภาพนี่กาแฟยามเช้านะครับ Star VIP นะครับ จะเด่นไปที่ 56 นะครับ 57 58 59 67 68 69 นะครับ 3 ตัว 769 เน้น 6 ลอง 5 ก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็น 69 67 นะครับ 59 ประมาณนี้ ส่วนกาชาดจะเด่นที่ 4 กับ 5 นะครับ 43 44เบิ้ลเลย 45 ครับ เฮ้อ 53 57 47 3 ตัวนะครับ 544 จับเบิ้ลมาวันนี้ชอบเบิ้ลนะ44 45 นะครับ เน้น 4 ลอง 5 กันแล้ว 47 นะกาชาดนะทีนี้มาถึงกาแฟรอบเช้านะครับประตูชัยวันนี้นะครับ เด่นที่ 1 กับ 4 นะครับ ตัวเจาะ 15 16 17 18 นะครับ 45 46 47 48 3 ตัวนะครับ 8 4 7 นะครับ เม็ดนี้เลย เน้น 4 ก็แล้วกัน 4 7 4 8 นะครับ 4 7 4 8 4 6 โอเคเนาะ ทีนี้มาดูสันติภาพนะครับ สันติภาพผมให้เด่นไปที่ น่าจะเป็น 8 กับ 9 มาแล้ว อุ้ยนี่ 48 อาจจะเป็น 8 9 ก็ได้ 80 81 82 83 90 91 92 93 3 ตัวนะครับ 2 2 9 3 1 9 9 2 9 2 9 3 8 2 8 3อ่ะตามนี้นะครับสำหรับแนวทางเนาะก็ขอให้โชคดีนะครับ ใครที่ตามรอบดึกกับกาแฟยามเช้าครับผมโชคดีครับ